พร้อมขายหนึ่งคันนะครับ นูโว 5MY ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษี 64 นะครับ รถจัดทรงใหม่นะครับ สวยทรงดีนะครับ ทะเบียนกทม โอนขนส่งได้ 100%นะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ รถสวยเลย ชุดสีเบิกใหม่นะครับ ไฟหน้าสวย ชุดหน้าฟีโน่นะครับ ปั๊มล่างด้วงนะครับ จานแต่งนะครับ ล้อซูเปอร์แดกยาง 200 หน้าหลังนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ รถเรียบร้อยนะครับอันนี้ เครื่องลูก 53 ไม่ชักนะครับ เครื่องขับสบายนะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่นะครับ ท้ายห่อนิดๆ เม็ดชามเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ขับสบายเลยอันนี้ ขับสนุก คาบูแดดนะครับ ใส่กรองเรียบร้อยนะครับ ครอบแคร้งครบนะครับ 5MY ตัวเก่าแท้นะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ โครงสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับรถสตาร์ทง่ายนะครับ รถขับสนุกนะครับ ข้อเหวี่ยงไม่ดัง ก้านไม่ดังนะครับ ระบบไฟใช้งานได้นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ติดปกตินะครับ ในนี่มันกระพริบนะครับ ต่ำสูงใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แตรดังนะครับ ตามนี้ครับ